มาครับผมสวัสดีคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ชา n นล PPF Studio ครับอยู่ด้วยกันกับผมในเกมเลดอเลดออนไลน์รับแอบออยแบบ6คนนะฮะเล่นกันแบบ FFA ครับผมมามา ปิดประตูซะตรงนั้นแหละได้อยู่ไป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 แบตเตอรบมาเพื่อน,นเอาตั้งงั้นเออดีเหมือนกัน <are> เอามาลูกรถ ฐันไฟมาสปายมาสองตัวเลยแล้วก็ฐานไฟแล้วก็ฐานน้ำมันมาเดี๋ยวจะได้ออกรงรถถังครับเดี๋ยวจะได้ออกรงรถถังยิงมั้งกุตีนนี่เดีกก็โดนตามล่าหรอก เดื<_<_้ยกเเดินตามล่ะเราไม่ควรตีนเขาอย่างนี้ได้ยังไงโอ้ยบ้านนั้นไม่ไม่ปิดประตูเข้าไปเลยบ้านนี้ล่ะ บ้านนั้นปิดประตูเปล่าไม่ปิดเหมือนกันแต่ว่าเข้าไม่ได้แน่เลยต้องสองดูกูอะไรบอกโอ้ใช่ไหมนี่ดีกว่าดูทรงแล้วอ่อนแอ ดูทรงแล้วเป็นคนอ่อนแอน่าจะเอาได้ไม่ยากนคายคายมาไปครับ ลงมาครับวาดคืนกลับไปเรียบร้อยเพื่อนฮะกูให้มึงอยู่ต่อลงซ่อมมาเพื่อน แล้วให้นายอยู่ตองแบบหลอกๆอ่ะรู้จักปะโงซ่อมฐานไฟมามามา ปั๊มมาแล้วก็นี้มาออกมาลูกไปครับลุยกันไ <un> ปนู่นลูกหล,ลอกลอ่อครับหลอกลอ่อ หลอกลอบวาดแม่งให้เรียบมาไอ้หนูออก่าเนี่ยสอวช็อตมาไป

Construction complete. Unit lost. Unit ready. I'm on man, this. Oh, oh. What Ready. <coughs> Our base is under attack. <coughs> Building. come on. I cannot deploy. Yeah.

ออดาวเทียมมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดออกไปด้วยใครนี่ออกไปด o วมาอายซ์ สามารถเดินเข้าไปในนี้ได้ไหมไม่ได้หรอถ้าแบบนี้ได้โอเคหนึ่งสองครัสี่ห้าหกจะไปเก้าเก้าแล้วมามาตากูแล้วแม่งยิงปั๊มกรู Vehicle <coughs> <ready>. <coughs> <coughs> reporting. Changing position. là. Unit đi Getting gifted. Armor Service Adult Unit ready. Gear มาเราต้องเตรียมรับขีรอบฝั่งนู้นด้วยนะเดี๋ยวแม่งทะลึ่งมาทะลึ่งบ้องฮะเดี๋ยวแม่งทะลึ่งบ้องมาเอาดิ Construction complete. Our base is under mm, attack. Laurier, laurier. Lost. Building. Construction complete. Unit lost. Our base is under attack. New rally point Unit lost. Our base is under attack. Unit promoted. Building. Unit lost. Construction complete. Our base is under attack. ma lost ma đây, ma đây, bám unit cô, ngao đây, ngao đây, ba này, mày sốt rồi này, ngao ngao Building. Mm -hmm. oh. Cannot deploy. Yeah. Building. Unit lost. Building. Unit ready. Unit <coughs> Unit lost. <coughs> New construction options. Building. Unit ready. On hold. Cancelled. Find ready. New rally point established. Unit promoted. <coughs> oh my none. Building. อ,อ๋อนี่อ๋อมันตรงนั้นหรอติดประต่ะไม่ให้ผ่านเอพปกป้าออกมามายิงนี้เฮ้ย มาเนี่ยมาเนี่ยมาเนี่ยไอ้หนูมาเนี่ยไอ้หนูฮืมาเนี่ยาแล้วมึงยิงปั๊มใครไม่ยิงยิงปั๊มกูรู้ไหมขวากูจะไปแย่งมาได้มันลำบากยากเย็นแสนเข็นมยิงทิ้งได้ง่าย ได้ง่ายๆได้ยังไงได้ยังไงเพื่อนทิ้งทิ้งง่ายๆได้ยังไงโอ้ยแม่งสร้างเหรอสร้างเหรอสร้างเหรอคุณสร้างเหรอหืฮึคสร้างเหรอสร้างเหรอเอาดิเอาดิสร้างดิสร้างดิวางก ไปกันต่อไปกันต่อมาคเข้าแม่งเลยเข้ามาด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 มอิ่มไปดิมั่งอิ่มไปดีมั่ง ไงขายซ่ามามึงจะผ่านตรงนั้นได้ยังไงเพื่อนมึงจะผ่านตรงนั้นไปได้ยังไงมาวัวของมึงเนี่ยมาไม,ไม่ให้น่าไม่ให้กูโอ้ย Building. Gear of reporting. Gear of reporting. Money established. Gear of reporting. My report. Gear of reporting. Gear of reporting. Gear of reporting. Gear ready reporting. Gear of Construction complete of reporting. Gear of reporting. Gear Gear of reporting. New rally point established. Unit ready. ให้ว่องให้ไวครับให้ว่องให้ไวครับมาไหนนี่ใจเย็นครับใจเย็นครับไปพงนี่อืมมีที่ไนอยู่นั่น Unit lost. Ma. Construction complete. Hey, no. ready. Construction complete. Unit ready. On oh, hold. New rally point established. Training. Mobile construction. Building Building กางสักเออมากางสะกลางซักลางซัแป๊บหนึ่งนะฮะเอาไปนั้นไปดันลุกซะได้ไม่เป็นไรลุกก็ลุกโอเคมา construction complete. Case, new of the point established you ready right. Building. my construction complete building construction complete building วางสิวะ building construction, construction, oh, construction complete oh, คิดดีแล้วเอรอคิดดีแล้วเหรอต่อฐานไฟมาคิดดีแล้วเอ่ะทีรอบมาต่อรัวรัว มือสามไปตรงนั้นมานี่แกมานี่นั่งลงมาน้อง <Construction> ตอนนี้กำลัง <Unit ready. S 2> ดึงกำลังกันอยู่ครับดึงกำลัง <Construction> ไม่ให้วางนิวเคลียร์ตรงไหนได้ทั้งนั้น <Construction complete. S 2> อาชิบหายแล้วโอ้ <Unit ready. S 2> oh, ดีนะเต็ไว้ก่อน ไม่งั้นแย่เลย <Unit promoted. S 1> ดีนะที่เราเซตไว้ก่อน <Building. S 1> แล้วไม่งั้นแย่เลยครับขอให้กับไปเร็วมั้งอ่ะเข้าไปครับเข้าไปครับ <Yeah. S 2> เรียบร้อยมึงโดนตัดไฟแล้วเพื่อน มาห้องฟมาตรงนี้ตัดไฟเพิ่อมอีกทีครับโอ้โห Unit lost Unit ready. Unit promoted. May I Unit lost. Building. Unit promoted. Construction complete. Unit promoted. Unit promoted. มาไปทางนี้มานี่มันอยู่ตรงนี้แบตเทลเลปสร้างเพิ่มไหมมาอีน้องโอ้มันจบแล้วว่ะเพื่อน มันจบแล้วอ่ะเพื่อนขอยออกมาอู้ยมันจะไปยิงปั๊มมันจะไปยิงปั๊มยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมไม่ได้ยอมไม่ไปยิงปั๊มไม่ได้นี่กูยิงปั๊มมึงได้ซ้อมซ้อมซ้อม เออยอมไม่ใช่น้อง <Unit ready. S 1> พี่เตรียมตัวรับมือมาอย่างดี <Building. S 1> ไม่ได้เด็กพี่เหรออะไรอะโอ้จบ <Unit S 1> นู่นเอานี่ <lost. S 1> เลยเหรอเบอร์ห้าไปอยู่ตรงนั้นไป Unit lost. Building. Unit Unit Belding Lost Lost อ๋อนี่มันคือช่อง <Unit. S 1> เดียวอ๋อมันเหลือสีเดียวแล้วมีหน้าล่ะมีหน้าล่ะ,ละเอาใหญ่เลยนะมึง <Unit> ready. มานี่มานครับมานครับเบอร์หตัดขึ้นไปนู่นมานี่ครับเบอร์หตัดกับมาครับ <Unit ready. S 1> Unit มาเลยครับเตรียมตัวมาดีแล้วไงอะครับแล้วไงอะครับซ้ำมันไม่น้องไม่น้องออกมาสิวะออกมาสิวะออกมาสิวะมาสิวะยังไงต่อยังไงต่อ <laughs> เตร part, ียมตัวตั้งนานไลยเท่านี้งั้นเหรอหมดแล้วเหรอมาหมดแล้วเหรอเพื่อนกดยอมแพ้ได้แล้วมันถึงเวลาแล้วเพื่อนมันถึงเวลาที่นั่งกดยอมแพ้แล้วมานี่ยครับมาลุยกันต่อลุยกันต่อลุยกันต่อ เออไม่หยุดอ่ะผมบอกเลยโอ้ <Unit ready. S 1> กำลังได้ที่นะกำลังมันเลยอ่ะจบซะแล้วอ่ะแ <Unit promoted. S 1> yeah, ย่ยมัดเลยเ <Unit S 1> yeah, ย่ยม, <ready. S 1> มัดเลยเก็บกล่องหน่อยสิ Unit Unit มาถ่ายกันต่อ <Unit S 1> ถ่ายกันต่อ <Ready. S 1> ถ่ายกันต่อ มาลุยกันครับลุยกันครับจใจครับผม